ครับผม แมคโครฟาง สบายนางกระเพาะนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแมคโครนะครับ ไปเดินห้างช้อปปิ้งไปซื้อของกินนะครับผม ว่าคุณราชานจะได้อะไรมานะครับเนาะไปซื้ออาหารน้องแมวด้วย ฝนก็ตกนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวคุณราชานก็ ไปซื้อเป็นพวกของใช้ในครัวเรือนนี่แหละครับผมเพราะว่ามันต้นเดือนน่ะนะครับเนาะเป็นพวกของกินเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผมว่าคุณราชานจะซื้ออะไรบ้างนะครับผม ไป ขึ้นรถแล้วก็ไปแล้วไปแล้วมานี่ฝนก็ตกอยู่นะครับผมยังตกนิดไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยตกเยอะนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับแม่สายก็น้ำท่วมอีกแล้ว เชียงรายนะครับ เชียงใหม่ก็ท่วม ในแม่แตงก็ท่วมนะครับ แม่แตงแม่ริม แต่หลายพื้นที่น้ำท่วมอีกแล้วนะครับน้องพอดีมันตกมาหลายวันแล้วนะครับ ยังไม่หยุดเลยนะครับผม วันคนละชาตินี่ก็ตกตกหยุดหยุดนะครับในสามสี่วันแล้วยังตกอยู่เลยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ลำบากหน่อยช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ครับผม แมคโครฟาง โอ้รถเยอะมากเลยตะกอง โอ้ตรงนู้นฝนตกอีกแล้วนะ คนเยอะอยู่แบบตะกองเลย แล้วก็แล้วลูกพี่ลูก โอ้โห เต็มคาราเบลเลยไป กลับบ้านนะค่ำแล้วโอ้ เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินฝนตกมาแล้วตะกล้องเลย มา อันดับแรก อาหารน้องแมวไปแล้วนะครับผม นี่ อันนี้เครื่องดื่ม เก็บไว้กินอันนี้ของตากล้อง อันนี้ของโคลชัน แบบน้ำตาลกับไม่มีน้ำตาล นะครับผม เยอะอยู่เยอะอยู่ นี่ของใช้ในครัวเรือน ซักผ้า แล้วก็ปลาพนุ่ม นี่ขนม อันนี้คาตีนขาหมูนะครับผมไม่ใช่คากิกีขาหมู ใส่เข้าไปเลย อันนี้เจอกันแน่นอนอันนี้เจอกันแน่นอนครับผม แล้วเรามีมีอีกมีอีกนี่อันนี้ปากน้ำวัวนะครับผมอันนี้ก็เจอกันแน่นอนครับเราติดตามเมนูต่อไป อันนี้ก็ชุดนี้นี่ผมไม่ต้องบอกแล้วนะครับวันนี้จัดวันนี้เลยนะครับผม หมูกระทะปลาปูนี่หมูสามชั้น ใส่ไปเลย อันนี้ของกินแต่ก็เอาครับ นี่หมูสามชั้นอันนี้เครื่องหมูกระทะครับผมเจอกันหมูกระทะที่บ้านครับ น้ำจิ้มก็ไม่ต้องทำแล้วนี่สุกี้ แค่นี้เอาแล้วนะครับผมดูดูบิน <laughs> ไป กลับบ้านฝนตกแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนี่แล้วก็มาพอจะได้กินครับผมมีตับ สะใบายนางกระเพาะนะครับผมอันนี้สะโพกสไลด์อันนี้หมูสามชั้นครับผมหมูสามชั้นมันตุบแบบนี้เลยดูดูดู ดู แล้วก็มีอันนี้ เป๊ปซี่ครับผมน้ำจิ้มสุกี้อันนี้สามซีฟู้ดนี่ปั่นคนเดียวนะครับ แล้วก็มีนี่แล้วก็มีไส้กรอกลูกชิ้นเห็ดเข็มทองวุ้นเส้นก็เส้นตัวนี้เส้นของตากล้องไม่รู้เส้นอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวว่ากระทะก่อนนะครับกระทะก่อนนะครับผม ก็จะเป็นการย่างแล้ว สามชั้นก่อนดู สามชั้นมาเป็นนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอาแบบนี้เลย อืมตะกล้อง อืมแล้วก็ต้มนี่ก็ สบายนาง แล้วก็กระเพาะ เยอะหน่อยครับผม แล้วก็ตับครับ อืมท่านเลย รอให้สุกก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปชมน้ำจิ้มก่อนนะจิ้มก็ได้ครับผมนี่สุกี้ครับคนฉันชอบกินแบบผสมนะครับมันจะอร่อยกว่า ใส่สุกี้ลงไป แล้วก็มีซีฟู้ดนะครับผม นี่ก็ต้องเห็นไหม นี่ปั่นเองนะครับผม ชอบแบบเปรี้ยวหวานนะครับอร่อยมาก อือหือทุกท่านเลย นี่แหละ แล้วก็นี่กินกัน จะได้กินแล้วจะได้กินแล้ว โอ้โหกว่าจะได้กินทุกท่านเลย อือหือนี่ ผมสุกหรือยังสุกหรือยังเปลี่ยนตะเกียบใหม่นะครับผมกูสุกเปลี่ยนตะเกียบใหม่ไม่ได้ สดกับหมูนี่นี่ อืมเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอพ่อกินก่อน อือหือต้องเลย หมูย่างหน่อย ดู ดีเลยนะครับผม กินมันไม่ค่อยอร่อยมันต้องยืนกิน อืมมา ล้างคอก่อนนะครับผม นี่ กะกะกะนี่นี่แล้วก็เหรอ อย่าเด้อลูกอย่าเด้ออย่าเด้อ <laughs> เดี๋ยวลูกทำนี้ อือสามชั้นครับผม เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม อร่อยมากครับ น้ำจิ้มนี่ปั่นเองนะครับเนาะ มาก็ ให้หมดเลยสามชั้น อืม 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 อร่อยมากครับ มาสบายนาง แล้วก็ตับ เออ ประมาณ กระเพาะนะครับผม อือ โอ้ควันแล้วก็ <laughs> อือ มา ไม่แล้วก็ ขอบใบนางนี่ อร่อยมากครับ อืมต้องเลยมา กินด้วยกันเนอแต่ต้องแต่ต้องหิวข้าวแล้วก้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดคลิปละ <coughs> มา อืม อืม โคตรแซ่บครับผม ส่งต่อไปนางไปให้ตากล้องอ่ะ อืมตกแล้วมั้ง เอ้ย อะไร ตับตับ ตับหวานตากล้องเลย อืม อืมหอมอร่อยมากครับ กระเพาะหมู อืม อร่อยมากครับ มากินด้วยกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ออกมานี่นะครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ